ใครคนหนึ่งกำลังหลงเสน่ห์คุณเข้าอย่างจังแล้วล่ะค่ะ ใครคนหนึ่งนะคะกำลังคิดถึงคุณโดยความบ้าคลั่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์โดนใจเขามากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงแต่คุณค่ะ ในหัวของเขาเนี่ยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะเฝ้าคิดกังวลใจหลาย ๆ เรื่องค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นจะตายก็เรื่องของคุณเนี่ยแหละ ยิ่งเวลาที่คุณโพสต์อะไร เวลาที่คุณทำกิจกรรมอะไร แล้วมีใครมา คอมเมนต์หรือว่ามีคนเข้ามาแซวคุณรู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยร้อนใจมากๆเลยนะคะ อยากจะแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากๆเลย รู้สึกหงุดหงิดใจมากๆค่ะเวลาที่ใครมาคอมเมนต์รุมล้อมคุณหรือว่าเวลาที่คุณไปทำกิจกรรมอะไร แล้วมีผู้คนอยู่เยอะๆเนี่ยเขานะคะเป็นคนขี้หึงขี้หวง แต่ไม่รู้แหละว่าสถานะในตอนเนี้ยจะเป็นสถานะแบบคนคุยแอบชอบหรือว่าคนรักแต่รู้ไว้ว่าเขาเนี่ยทั้งหึงทั้งหวงแล้วก็ห่วงคุณมากๆ หลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆเลยนะคะ ในยามค่ำคืนค่ะ เขามาคิดถึงคุณใจแทบขาดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหลงเสน่ห์ตรงไหนแต่บอกเลยว่า โดนใจเขามากๆเลยนะคะในยามที่กลางวันนะคะทำงานก็ไม่ค่อยจะอยู่เนื้ออยู่ตัวนะคะ ในความคิดของเขากลางคืนก็เฝ้าแต่คิดถึงคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังใน